สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับตาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นการ unbox เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นการ unbox ที่ตาวแบบรอคอยมานานมาก เพราะว่ากว่าจะตัดสินใจซื้อได้ก็คือใช้เวลาแบบนานมากเลยนะคะ กับน้องตัวนี้เลยค่ะ Celine Ava Bag นะคะ หรือว่ากระเป๋าลิซ่าที่ใครๆทุกคนทราบกันนะคะ เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อใบนี้นะคะ เออมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ต้องเห็นน้องลิซ่าถือก่อนนะเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสวย เราก็เลยแบบไปลองในช็อป คือเราก็ลังเลอยู่ระหว่างแบบ เออ Ava Bag ดี หรือว่าจะเป็นแบบ clutch with chain ดี ซึ่งมันราคาน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราลองไปถือแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบคลาสสิก แล้วก็เข้ากับทุกสไตล์ได้มากกว่า เราก็เลย เออ ตัดใจไปอันนี้ดีกว่านะคะ ของตาวนะคะจะซื้อที่ช็อป Celine พารากอนนะคะ ก็เห็นข่าวคราวมาเนาะว่า เอส เอ ใดๆอะไรเงี้ย พอไปสัมผัสนะคะ เออ ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันแย่ขนาดนั้นนะ เพราะว่า เอส เอ ที่เราเจอค่ะ ชื่อคุณนิก ถ้าสมมติว่าแบบใครอยากได้แบบไลน์อะไรเงี้ย ก็ทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตาวแบบส่งไปให้อะไรเงี้ย ก็ดูแลดีเลย แล้วก็คอยแบบบริการนู่นบริการนี่ก็คือถือว่าโอเคนะคะ
Okay.
แล้วก็ส่วนราคา ราคาเราได้มาในราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาท จะบอกว่าตอนจะซื้อก็คือตัดสินใจแบบตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเออมันมันน่าจะขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเอาเลยละกันอะไรเงี้ย เพราะกลัวราคาขึ้น ตาวก็มีไปเทียบกับอื่นๆแล้วว่าร้านหิ้วอ่ะมันถูกกว่าก็จริง แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบว่าชอบจ่ายเงินก้อน คือเรารู้สึกเสียดายในการจ่ายเงินก้อน เราก็เลยรู้สึกว่าเออซื้อช็อปก็ได้แล้วแบบเตาอ่ะมีใช้บัตรวันสยามนะคะ จะเป็นบัตรเครดิตของ K-Bank ชื่อว่าวันสยาม มันจะสามารถผ่อนของในแบบพารากอนหรือว่าเครือวันสยามอะค่ะ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบโอเคสุดในทุก option ที่เราดูมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเออไปที่ option นี้ก็คือใช้บัตรรูดเต็มแล้วก็โทรไปผ่อนกับแบงค์นะคะ จะเป็นโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นถุงกระดาษที่ออกจากช็อปเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งแรกที่จะมีก็คือจะเป็นเหมือนเป็นเอ่อใบเสร็จนะคะ จากร้านนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบระบุเลยว่าเออเราซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ราคานะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท เออ มันต้องโดนสักทีจะได้จบๆไปนะคะ ไม่งั้นวอลแวร์อยู่นานมาก เพื่อนก็รู้กันว่าวอลแวร์มานานมาก อยากได้ตั้งแต่ราคา สี่หมื่น กว่ามาซื้อที่ ห้าหมื่นสี่พัน ตลกนะคะ และก็มาถึงตัวไฮไลท์ค่ะทุกคน นี่นะคะน้องก็จะมาในเอ่อในถุงผ้าแบบนี้นะคะ สีดำแล้วก็มีเขียนว่า Celine นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนเป็น Celine Ava Bag นะคะ รุ่นฮิตที่ใครๆทุกคนก็อยากได้ ซึ่งตาวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ มันก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยตาวให้ พี เอส เอ ใส่สายให้ เพราะว่าก็ใส่สายไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะ คือเหมือนตัวหนังอะมันจะเป็นหนังแคนวาสที่เป็นลายของ Celine นะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันแบบคลาสสิกดี แล้วก็เออแบบตัวลายมัน แล้วก็ตัววัสดุกระเป๋าอะค่ะ มันไม่ได้เป็นรอยง่าย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนรักษาของขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็ตัวสายนี่นะคะ จะมีแบบปั๊ม Celine ด้วยนะคะ คือสวยมาก แล้วก็มันจะมีสามารถปรับความไอ้นี่ของกระเป๋าได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในแล้วก็ดูความจุกันเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันจะจุของได้ประมาณไหนนะคะ
ก่อนจะจัดของใส่กระเป๋านะคะ เรามาดูรายละเอียดกระเป๋าชัดๆกันอีกทีดีกว่าค่ะ หนังมันก็จะเป็นแบบอย่างที่บอกคือมันเป็นแคนวาสนะคะ แล้วก็แบบไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนง่ายเท่าไหร่นะคะ ส่วนทริคเล็กๆนะคะ จาก พี เอส เอ เขาบอกว่าให้ระวังในส่วนของสเปรย์แอลกอฮอล์ให้ดีนะคะ ก็คือถ้าฉีดแล้วมันแบบกระเป๋ามันอาจจะด่างได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามือยังไม่แห้งอย่าเพิ่งจับน้องนะคะ ข้างในก็จะเป็นช่องประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆไว้สามารถใส่บัตรได้ อันนี้เขาจะใส่มาเป็นรุ่นของกระเป๋ามาให้นะคะทุกคน มาจัดของใส่กระเป๋ากันค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการ unbox กระเป๋า Celine Ava Bag นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะคะ แต่ถามถึงความคุ้มค่าเนาะสำหรับตาวตาวรู้สึกว่าเออมันก็เป็นของที่ค่อนข้างราคาสูง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องตัดสินใจดีๆเนาะสำหรับตาวตาวมองว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งการลงทุน เพราะว่าเหมือนราคามันขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วในอนาคตก็คิดว่าน่าจะขึ้นอีก เพราะว่า พี เอส เอ เขาก็บอกว่าเออมันอาจจะขึ้นปีหนึ่ง สองถึงสาม ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออถ้าสมมติว่าแบบใครยังลังเลอยู่ก็พุ่งตัวไปเลยนะคะ ก่อนที่จะราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้ตาวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ